มาเอาเบี้ยไม้ครับพี่น้อง ตาแก้วมาเอาเบี้ยไม้อยู่บ้าน บ้านหยังก็คือครับนี่
บ้านยางคำอุ่มเหมา
โอ้ บ้านยางคำ ตำบลอุ่มเหมา อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมครับพี่น้อง ลูกสาวก็อยู่กรุงเทพฯ เขาอยากได้ เขาว่า ผมเลยมาเอา นี่ครับ เบี้ยไม้เพิ่นหลายอยู่ครับ เพิ่นกล้าไว้อยู่หลายหม่อง ผมเลยให้เห็นเป็นบางส่วนนะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากได้ มาเอาได้ครับ อยู่บ้านยางคำเนาะครับ
ครับ บ้านยางคำ
มาเอาเลย บ้านยางคำ ตำบลอุ่มเหมานี่ละ มันอยู่เฮือนพ่อหยังเนาะครับ นี่บอกชื่อได้บ่เนาะ
พ่อเที่ยง พ่อเที่ยง
โอ้ พ่อเที่ยง ทางบ้านยางคำ มาถามหาพ่อเที่ยงก็สิฮู้จักอยู่ดอกครับ
เออ ฮู้จัก ฮู้จัก
ทางออกทางบ้าน ทางลัดนี่ ทางไปบ้านโสกแมวแม่นบ่ครับ
แม่น ทางไปโสกแมว
ครับ
เส้นสายทางไปยางปูนธาตุมุกดาหาร
อ๋อ พี่น้องอยากได้ก็มาเอาเด้อครับ อยู่ใกล้ๆ ผมนี่ ใกล้ๆ บ้านยางคำ บ้านอุ่มเหมาก็มาเอาพี่น้อง เอฟซีผมอยู่ใกล้ๆ นี่ก็อยากได้ก็มาเอาพี่น้องเอ้ย มันมีหลายอย่าง สตอแล้วก็มี หลายอย่างอยู่ครับพี่น้อง นี่คือให้เห็นเป็นบางส่วนสิครับพี่น้อง ต้องปลูกไว้เด้พี่น้อง คุมื้อนี่บ่ปลูกบ่ได้กินเด้ เห็ดก็ดี เพิ่นใส่เสื้อเห็ดอย่างดีเด้พี่น้อง
ใส่เสื้อเห็ดอย่างดีนี่
คันเฮาบ่ปลูกก็บ่ได้กินเด้คุมื้อนี่ หาเห็ดก็จะไปหาโคกหาป่าแล้วครับ หาในที่เจ้าของเองสำบายใจ <laughs> บ่หลงป่าเด้พี่น้อง ผมว่า
เออ
ครับ สมัยคุมื้อต้องสมัยพัฒนา สิไปหาเห็ดจะไปหาไกล หาในที่เจ้าของ
แม่น
นี่แหละพี่น้องเอ้ย มาเอาเด้อครับพี่น้อง พ่อใหญ่หยังเกาะ ลืม พ่อใหญ่เที่ยง อยู่บ้านยางคำนี่แหละ มาเอาเด้อครับ ครับ ขอบคุณเด้อครับพี่น้องที่เขาเบิ่งเขาชมติดตามตาแก้ว อยากได้ก็คอมเมนต์มาทางล่างก็ได้ครับพี่น้อง ผมติดต่อให้ก็ได้ครับ
เออ
ครับ ขอบคุณครับ